ส่องค่าตัวแอฟทักษอร หลังนนกุลประกาศดูใจบอกเลยสมฐานะระดับตัวแม่มาก จากที่ปล่อยให้ชาวเน็ตคาดเดาสถานการณ์มาสักพักใหญ่ว่าใครกันคือความรักครั้งใหม่ของแอฟทักษอร ล่าสุดบอกเลยว่ากระจ่าง แถมฟินจิกหมอนไปตามๆกันเลย เมื่อนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์ได้เปิดใจยอมรับกับสื่อครั้งแรกว่าตามจีบนางเอกดังแอฟทักษอรพักสุขเจริญ โดยพูดอย่างเต็มปากว่ากำลังคุยกันอยู่ โดยทางด้านนนกุลชานนท์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับกับสื่อว่าตามจีบนางเอกดังแอฟทักษอรพักสุขเจริญ ทำให้หลายๆคนก็ให้ความสนใจ เนื่องจากทั้งคู่มีอายุห่างกันมากถึง สิบหก ปี โดยนนกุลชานนท์นั้นปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ในขณะที่แอฟทักษอรปัจจุบันอายุ สี่สิบสาม ปี วันนี้ทีมข่าวไทยนิวออนไลน์จะพาทุกท่านไปเปิดค่าตัวของแอฟทักษอรนางเอกดังหลังนนกุลประกาศดูใจ งานนี้บอกเลยค่าตัวไม่ธรรมดาสมฐานะระดับตัวแม่เป็นอย่างมาก ซึ่งหากเป็นค่าตัวสำหรับการออกงานอีเวนต์ แอฟทักษอรนางเอกดังถือว่าสูงอยู่ไม่น้อย เนื่องจากออกงานแต่ละครั้งค่าตัวของแอฟทักษอรเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ค่าตัวในการเล่นละครประมาณ เจ็ดหมื่น บาทต่อตอน และค่าโฆษณาประมาณ หกจุดห้า ล้านบาทต่อชิ้นนั่นเอง